โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับ Ark Anomaly ใน part ที่ 8 กันแล้วนะครับทุกคนพูดตามตรงนะว่าห่างหายกันไปนานมากนะสำหรับกับเกม Ark เนี่ยคือผมจะเล่าให้ฟังว่าหลังจากไลฟ์ล่าสุดที่ผมไลฟ์ Ark ไปอ่ะผมไม่ได้เล่นเกมที่นี่ต่อเลยเว้ยคือกูทิ้งจอยยาวเลยฮะเพราะผมซื้อมอนฮันมาเล่นนะทุกคนติดพันชิบหายเลยสรุปก็คือกูไม่ได้แตะ ARK ยาวน่าจะประมาณแบบอาทิตย์กว่าๆเลยมั้งฮะ ก็วันนี้เราก็กลับมาเล่นกันเต็มสูบแล้วนะฮะแล้วก็กลับมาถึงเราก็เจอคอนเทนต์เลยนะครับทุกคนนี่เจ้าตัวนี้นะฮะนี่ครับทุกคนเจ้า Nigerrian Firespitter ฮะไอเคมาเดี๋ยวผมใส่เป็นชุดพรางก่อน ซึ่งวิธีการจับตัวนี้คือการจับแบบ passive นะครับซึ่งจะจับได้เฉพาะตอนที่มันเป็นตัวเด็กเท่านั้นนะเราจะไม่สามารถจับตอนมันเป็นตัวโตได้นะครับทุกคนเพราะตัวโตมันจับไม่ได้นะมันจะดุร้ายเกินไปแต่เอ๊ะเดี๋ยวนะ อ๋อมันกินแค่นี้เองเหรอ ก็วิธีการจับผมเคยรีวิวไปในตัว mod review แล้วนะว่าเราต้องจับยังไงนะ เดี๋ยวเราจะใส่ชุดพรางแล้วก็ กด X เลยไหมโอเคกด X เข้าไปเลยฮะอยู่มาแถวนี้ โอเค จึ๊บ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  ป้อนอ๋อเนี่ย โอเคป้อนได้แล้วฮะ ก็ป้อน kibble ไปเรื่อยครับทุกคนเดี๋ยวมันก็จะจับได้เองนะเดี๋ยวผมจะเรียกเจ้า ผมเรียกตัวนี้ได้ปะ เรียกตัวนี้น่าจะได้นะ คือหลังจากเราจับมาเนี่ยเราก็ต้องเอาไปเลี้ยงที่บ้านนะฮะ โอเค อัพไปที่ ออกซิเจนหน่อยนึงปั๊บอยู่นานๆนะฮะ โอเคมาแล้วก็ ปล่อยพิษไปเลยฮะ โอเคเพราะว่าเข้าหลบตัวรถอยู่ฮะ สวย เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราจะมาจัดการไดโนเสาร์อันตรายแถวนี้ก่อนนะ เรียกเขาเรียก bird ฮะ เลยฮะสวย มาไอ้เหี้ยไม่เล่นนานมือก็ยังขึ้นอยู่เหรอวะกูแม่งผู้เล่นพรสวรรค์ไงทุกคน ปัง ไอ้เหี้ยคนเหี้ยอะไรอวยตัวเองเก่งชิบหายคูณ 10ไปเลยฮะ เรียบร้อย ได้แล้วฮะไอ้น้อง มา คือแบบวันนี้เปิดมาแม่งคือเจอคอนเทนต์เลยไงทุกคนผมแม่งมาเจอแถวบ้านพอดีเลยฮะแม่งแบบมาเกิดในบ้านกูอะกูปิด barrier ปุ๊บแม่งโผล่มาเลยที่กูตกใจเลยแบบเฮ้ยเอ้ย อยู่ๆบทจะโผล่ก็โผล่เว้ย โอเคฮะแล้วก็ล็อกเด็กเก็บก่อน อ๋อทุกคนแล้วก็ผมเสกเจ้าตัวนี้มาเล่นด้วยนะครับก็คือเจ้าเดโมกอร์กอนเนาะคือที่ผมไม่ได้จับให้ดูเนี่ยเพราะว่าเจ้าตัวนี้มันก็เลยจับยากนะวิธีจับเหมือนบาซิลิสนะครับคือใช้ไข่โยนๆให้มันกินนะค่อนข้างจะจับยากนะฮะแล้วก็จับมามันก็ดูโง่ๆด้วยอ่ะผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะเล่นมันสักเท่าไหร่นะตอนแรกที่ผมเห็นมันน่าสนใจดีไงแล้วผมว่าเอ้ยมันน่าจะเข้ากับตัวซีรีส์นี้เว้ยผมก็เลยลงมานะฮะสุดท้ายออกมาแม่งดูกระจอกชี้หายไอ้เหี้ย สำหรับเจ้าตัวนี้ผมจะเซตให้มันโตแล้วกันนะ set baby age แล้วก็ set im quality โอเค ไป เพื่อเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะฮะ โอเคครับมาใส่นี่ครบ โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูใส่สูตรรีเลือดก่อนนะ ชึบสวยมา เล่นกันเลยเจ้าตัวนี้ ก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ตึงที่สุดใน mod Paranoid แล้ว นี่ผมเคยรีวิวนะทุกคนว่าความสามารถมันนี้ค่อนข้างจะโกงมากๆนะนี่คลิกซ้ายครับ คลิกซ้ายกัดครับคลิกขวาก็จะใช้เล็บตบแล้วก็สามารถฟาร์มพวกเหล็กได้ด้วย ผมจำได้ว่าเจ้าตัวนี้ปกติผมจะใช้เจ้าตัวนี้ฟาร์มเหล็กนะแต่เหมือนกับว่า ล่าสุดเขาจะ nerf มันนะฮะทำให้มันไม่ลดน้ำหนักเหล็กแล้ว เนี่ยทุกคนแล้วก็เวลาเรากัดไปเนี่ยจะติดสถานะที่เห็นเมื่อกี้นะก็คือ Second Degree Burn นะไอ้เจ้าฐานะนี้จะทำให้โดน damage ไฟแรงขึ้นนะครับ นี่มันเอาไว้ combo ท่านี้เนี่ยทุกคน นี่เป็นไง โอ้โหท่าตัว C เนี่ยกูบอกเลยรถอ้วบอ่ะไอ้เหี้ย แต่ท่านี้ก็จะมี cooldown นิดนึงนะทุกคนแต่ต้องรอหน่อยนะ นี่ไงโอเคแต่ cooldown ก็ไม่ได้นานขนาดนั้นนะฮะก็ อยู่ในระดับที่มันพอได้แล้วกันนะ ไม่ได้ดีมากแต่มันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะฮะ โอเค ก็อาร์ผมว่าอัพมาดีนะผมก็ เดี๋ยวเอาเลือดสัก15,000แล้วกันทุกคนจะได้พอแทงอะไรได้เผื่อเจอตัวทำเลือดออกอะไรอย่างงี้ โอเค วันนี้ทำอะไรกันดีทุกคนวันนี้แม่งคอนเทนต์ ไอ้เหี้ยคือ2คลิปที่ผ่านมานี่แม่งคอนเทนต์รีบหมดเลยเว้ย ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปใช่ ตอนแรกผมคิดว่าจะไปลงในเขตรังสีนะแต่พอคิดไปคิดมาผมว่า เราไปลุยนี่กันดีกว่าไหมเราไปลุยในเขต surface กันดีกว่าไอ้เขตด้านบนน่ะ ผมน่าสนใจใช้ได้นะทุกคน เดี๋ยวแต่ตอนนี้มันนั่นแหละตอนนี้มัน9 โมงอะฮะทุกคนในช่วงตอนเช้าเขต surface เรายังจะขึ้นไปไม่ได้นะครับเราต้องขึ้นไปในช่วง กลางคืนนะเพราะว่าช่วงกลางวันมันจะมีแดดจัดอยู่ โอเคเดี๋ยว ระหว่างนี้ผมก็จะหาตัวในฟาร์มก่อนแล้วกันนะเราใช้วุ้นฝรั่งได้ใช่ไหมโอเคใช้ได้ครับ สวยสวย ก็ตัวนี้ถ้าเกิดเป็นไปได้ผมจะหายสักตัวนะ เอาไฟไปแดก โอเคโอ้ยคุณไม่โดนใช่ไหมโอเคไม่โดนนะโอเค โอ้ยทุกคนดูดิฮะคือได้มันแรงมากอ่ะ นี่เอาไปดิอันนี้คือแบบผมยังไม่ค่อยได้อัพ damage นะผมอัพไป2ทีเอง โอ้โหไอ้เหี้ย คือถึงจะเป็นตัวที่มันไม่ได้แพ้ไฟก็เหอะแต่ว่ายังไง raw damage มันก็ยังแรงอยู่นะ raw damage ผมหมายถึง damage สดๆอ่ะ damage จากตัวไฟมันพ่นไปอ่ะ ยังไม่รวมพวก เอฟเฟกต์โดนเผานะ นั่นโคตรแรงอ่ะไอ้เหี้ย โคตรถูกใจ ให้ทุกคนดูกัดธรรมดาเลยฮะกัดธรรมดาที่เดิมๆก็ประมาณ400กว่าๆแล้วนะ ว่าตัวนี้ตึงมากครับตัวนี้ เดี๋ยวไป กันต่อเลยฮะทุกคน เดี๋ยวลองไปฟาร์มเหล็กกันดูคร่าวๆดูอ่ะจริงๆผมไปฟาร์มข้างบนก็ได้นะ จริงๆเพราะว่าข้างบนมันก็พอมีเหล็กอยู่ พูดแต่ผมคิดไปคิดมานะ ผมว่าเรานี่ดีกว่า ผมว่าเดี๋ยว เราใช้เป็นไอตัวขวานฟาร์มเองมันน่าจะไวกว่าปะ ใช่ไหมทุกคนผมคิดงั้นนะเพราะว่าไอตัวเนี้ยมันฟาร์มออกมามันมี flint ติดมาด้วยอ่ะนี่ผมฟาร์มดูนะเนี่ย มันมี flint ติดมาด้วยอ่ะ1ก้อนประมาณ 4-5 ใช่ไหมได้เหล็กประมาณ 4-5 ก้อน อันนี้แหละโอ้โหเฮีย13 ก้อน แต่ผมว่าใช้นี่ฟาร์มได้เยอะกว่า โอเค1ก้อนนี่ได้300ฮะ ลองอันนี้หายไปก่อน 1,600ไอ้เหี้ยโอเคทุกคน ฟาร์มเองฮะ
โอ้ย
你帅。
แล้วก็ผมไม่รู้ทุกคนว่าในส่วนของ Surface เนี่ยมันจะมีตัวอะไรมาใหม่บ้างนะใน ซีรีส์เนี้ย คือตัว mod เขาจะเพิ่มอะไรมาใหม่บ้างผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนเอ้าไอ้เหี้ย เดี๋ยวมันกูติดอ่ะ โอเค แล้วก็จะ log deck เนี่ยเป็น log deck ของ mod Better Dino ทุกคนซึ่งผมก็ ไปเสกมาใหม่เรียบร้อยแล้วไอ้นี่อะไรอ๋อเราไปเจอธรรมดาฮะ โอ้ shit โอเคมันจ้าซะเหลือเกินไอ้เหี้ย
มันจ้าซะเหลือเกิน
เหี้ย โอ้ทุกคนตรงนี้แม่ง จ้าชิบหายเลยว่ะแสง โอเค คือในตัวเกมปกติอ่ะมันจะมีพวก Nameless นะมันจะมี Nameless Seeker แล้วก็ Reaper นะฮะ แต่ผมไม่แน่ใจไงว่า เกมนี้มันจะมีอะไรบ้างเนี่ยทุกคนคือถ้าเกิดเรามาตอนกลางวันมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะก็คือมันจะมีเป็นไฟแบบนี้นะทุกคน โอเคผมจะอย่างนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะปรับไปกลางคืนแล้วกันนะทุกคน set time of day เอาสัก21ได้ไหมอ่ะ มา ก็ผมจะปรับไปกลางคืนแล้วกันนะทุกคนเราจะได้ สามารถสำรวจแถวนี้ได้นะไอ้ที่ผมขี้เกียจรอแล้วแหละ ยาวๆเลยฮะ ก็เรามีเวลาถึงเช้านะครับต้องรีบกลับมาตรงนี้นะไม่งั้นเราอาจจะโดนไฟเผาได้นะครับ โอเค ก็เอาตัวนี้มาฟาร์มแล้วกันนะอ๋อโอเคออกมาแม่ง atmosphere ดีขึ้นไหมโอ้โอเคติด map โอเคต้อง ดูทุกคนเราต้องจำ landmark ไว้หน่อยนึงโอเคผมจะจำไอ้นี่ไว้แล้วกันนะไอ้ตัว charge node อันนี้นะกูไม่รู้เรียกเหี้ยอะไรเหมือนกัน โอเค Reaper มาฮะ โอเคมาทุกคนมา โอ้ยเดี๋ยว Aberrant Deathworm เหรอเฮ้ย ใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็น เดี๋ยวโอ้ยโอเคทุกคนเดี๋ยว เฮ้ยเริ่มมามึงเอาเลยเหรอไอ้เหี้ยกูยังไม่ทันทำอะไรเลย โอ้โหไอ้เหี้ยมาเลย ตัวฟาร์มเวลชั้นดีเนี่ยตัวฟาร์มเวลดีโอ้ยสองเลยเหรอ สองเลยเหรอเฮ้ยใจเย็น เดี๋ยวมึงโดน เอาไปเดี๋ยวเอาไม่ใช่ตัวนี้ทุกคนต้องตัวนี้ดีกว่า เห็นเป็นตัวนี้ มาเริ่มมาก็เจอเลยฮะ ได้อยู่ทุกคนมันยังเป็นตัวธรรมดาอยู่นะมันยังไม่ค่อยจะว้าวเท่าไหร่อ่ะมันยังเป็นตัวธรรมดาอยู่ฮะ มันยังไม่ใช่แบบตัวมอสแบบว่าแปลกๆนะ โอเค มาไอ้น้องมาเลยโอ้ย damage ยังไม่ค่อยจะแรงเลยว่ะ โอเคตายครับสวย ได้เวลมาเติมแล้วเดี๋ยวผมไม่มีเวลาออกไป up อ่ะเพราะนึงนะ ผมฆ่าสองตัวนี้ได้น่าจะได้พอดีนะโอ้ยเดี๋ยว มันกูเห็นเลือดกูลด โดน Reaper นี่ว่ะ โอ้เชี่ยตายเนี่ย อุ้ย อ้าวไอ้เหี้ยมันกินศพเพื่อนมันไอ้เหี้ย มาไอ้หนอนยักษ์ไอ้สัตว์โอเค แล้วทุกคน อะไรอีกอะไรอีกอะไรโอ้โห โอ้โหแม่งเอ้ย อะไรแล้วหวีเอาไปแดกดิ เคยเลือด 7,000 นะธรรมดาเนาะ ทำได้เปล่าโทษทีตอนนี้กูเจ๋งอุ้ยเชียจะตาย แป๊บทุกคนผมไม่ไหวว่ะ ทำ damage ก่อนเลยโอ้ยเชียแล้วจะหมดว่ะ ไอ้เหี้ยเล่นไปเล่นมาจะตายเนี่ยไอ้เหี้ย เกิน เดี๋ยว คือผมมาผมตามหาอย่างเดียวเฮ้ยเดี๋ยว ทุกคนคือมันไอ้นี่หรอ อ๋อ คือกูห้ามกัดมันหรอ ผมจำได้ว่า Reaper อ่ะมันจะปล่อยพิษออกมาเฉพาะตอนที่มันตายไม่ใช่หรอทำไมมันแม่ง ไอ้เหี้ย ทำไมกูไปพ่นไฟแต่มันก็โดนวะอันนี้ผมไม่ get ว่ะ เดี๋ยวนะผมขอลองทีนะลองเหี้ยแล้วกูจะตายแล้วมัน แป๊บทุกคน นั่นผมขอทดลองก่อน ผมลองว่าถ้าเกิด โอเค Surface Reaper King ฮะ โอ้โหเพียบเพียบเพียบเว้ยเพียบ โอเคจะลองถ้าเกิดผมคลิกขวาเอาโอเคโอเคโอเคแล้วถ้าพ่นไฟอ่ะ อ๋อพ่นไฟก็ไม่เป็นไรครับอ๋อนี่ไง โอเคโอเค คือมันจะเป็น Reaper ของ mod นะของ mod Better Dino นะที่เวลามันเลือดออกมันจะโอ้นี่ไงเหี้ยเวลาเลือดออกมันจะ ปล่อยพิษออกมา โอเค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 ทุกคนเดี๋ยว โอเคโอเคระลึกไว้เลยว่า อย่าใช้คลิกโอ้ยเหี้ยกดผิดโทษโทษ อย่าคลิกซ้ายฮะเราต้องคลิกขวาตบเอาทุกคน คลิกขวาเท่านั้นนะฮะ จะลำบากเลยว่ะ ลำบากจริง Surface Reaper King อันนี้กี่โมงละ โอเคอันนี้ก็ผ่านมานิดเดียวเองทุกคนไม่เยอะเท่าไหร่ ไอ้พวกนี้กัดได้อะกัดเลย เรียกกูต้องนี่ว่ะ กูต้องหาอะไรฮิวเลือดก่อนว่ากูจะตาย แม่ง กู Seeker มันก็เยอะเหมือนกันนะข้างบน ที่พวก Seeker นี่ก็น่าจับนะทุกคนเจ้า Seeker นี่ ถ้าเกิดเราจับมาขี่คอเนี่ยคือผมไม่ได้พูดใน mod review นะแต่จริงๆมันทำได้นะคือเจ้าพวกเนี้ย เราสามารถแบก artifact เข้าโตเหมือนตัวนาคได้นะทุกคน โอเค คลิกขวาพ่นไฟคลิกขวาพ่นไฟฮะอย่าลืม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  ใช่เนี่ยเราค่อยๆถอยออกมา โอเคก็เป็นกลยุทธ์ที่ดีนะฮะ มา คลิกขวาคลิกขวาคลิกขวาคลิกซ้าย โอเคโอเค เอาไฟไปเดี๋ยวฮะเฮ้ยเดี๋ยวมีมังกรด้วยเหรอ เฮ้ยเจ๋งดิงานนี้มีมังกรด้วยน้อง โอเค มังกร Night Wyvern ฮะ เฮ้ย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  เฮ้ยงั้นผมแบบนี้น่าจะมีอะไรน่าสนใจแล้วเว้ย โอเครู้สึก Reaper ไหนกัน คือกูอยากเจอตัวอัลฟาไม่มีให้กูเลยเหรอ แล้วทุกคนผมว่าผมช่างหัว Reaper แล้วกูสนใจนี่มากกว่าว่ะมังกรฮะมังกรมังกรมังกร มังกร โอ้ยโอเคโอเค เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยกูโดนอะไรอ่ะ เฮ้ยกูเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ อ๋อมังกรมาทำไอ้นี่มังกรมาทำไอ้ รังสีไอ้สัตว์ โอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว โอเคโอเคโอ้โหโอ้ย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 เฮ้ยหนักหนักหนักไอ้หนักจริงนี่หนักจริงนี่หนักจริงฮะนี่หนักจริง แป๊บแป๊บแป๊บ โอ้ย โอ้โหเชี่ยมากันไม่หยุดเลยเว้ย เดือดจริงว่ะเดือดจริงโอ้โหเชี่ย acid burst ไม่เอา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  โอ้ทุกคนไม่ได้ว่ะคือผมแบบ หันสู้เต็มสูบไม่ได้เลยฮะ จะตายเอาเว้ยจะตายเอาเว้ย โอเคโอเคโอเคโอ้ยเฮีย เดี๋ยว โอ้โหเฮียเอ้ย โอ้ยกูเหนื่อยว่ะ เฮ้ยกูจะตายจริงเนี่ยนี่ทำเล่นไม่นานกูจะตายนะ เฮ้ยกูตายเนี่ย เฮีย
12 seconds later.
ไม่รู้ว่าทุกคนว่าเราจะเจอหรือเปล่านะในรอบเนี้ย ไม่เจอคือไม่เจอฮะ โอเคโอเคโอเค แต่ไอ้ตรงนี้อะไรอ่ะตรงนี้เหมือนมีไฟฟ้าอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เอา Night Wyvern เหรอ เอ๊ะเดี๋ยวนะ เอ๊ะเดี๋ยวโอ้โห creeper เดี๋ยวทุกคน คือไอ้พวกนี้มันจับยังไงอ่ะคือถ้าเกิดแบบมันเป็น wyvern ปกติเราสามารถยิงหลบได้ใช่ไหม อ๋อมีรังอยู่มีรังอยู่ เออมาโอ้ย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  โอเค โอเคล่วงนะล่วงครับสวย โอเคโอเคโอเค อ๋อ คือมันเป็นมังกรที่เวลาพ่นแล้วมันจะติดไอ้นี่ติดไอ้กัมมันตรังสี โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อต้องขโมยไข่เอา โอเค ฆ่ามาได้เลยไหมอ่ะ อันนี้อะไรนั่นอะไรมันมีปุ่มอะไร drop อยู่ปะ เออแล้วมันมีไฟด้วยอ่ะ อ๋อไม่ใช่ไฟตัวมันนะมันคือไฟจากนี่ ไฟจากรังมันโอเคโอเคโอเค บอกอะไรกูได้หลายอย่างเลยเว้ย ทุกคน เราจะลองฟักไข่นี่ดูอะ เออผมไปลองฟักไข่ดูก่อนปะ อ่ะมาลองดูนะอยากรู้มันจะเป็นยังไงวะ Hatch egg มาละ Night Wyvern อ่ะ set imprint แล้วก็ เซตให้โตเลยเนาะ โอเคมา โอ้แต่มันไม่โอ้แต่มันตัวเล็กกันเนี่ย โอ้ยเฮีย โอเคขี่ได้ฮะขี่ได้ขี่ได้ เอองั้นน่าสนใจแล้ว มีอะไรบ้างมีเบอร์รี่ อันนี้ เอาเนื้อมาแล้วกันนะ เฮ้ยอ๋อ black pearl ผมเก็บแล้วใช่ไหม อ๋อแต่มันเป็นอุปกรณ์ตัวเล็กฮะนี่ดูทุกคน เดี๋ยวผมเอาของยัดก่อน ชิปนี่ทุกคนคือดูดิมันเป็นมังกรตัวเล็กฮะ อ๋อ โอเคโอเค อ๋อแล้วเราก็สามารถบินใน map นี้ได้ฮะเอองั้นก็ดีเลยทุกคน ดีเลยฮะ อ๋อแล้วอ๋อสามารถร่อนแบบ griffin ได้ด้วยโอ้โหมันโคตรดีเลย โอเค เรามาลองดู damage กันหน่อยนะ มาลองกัดดูลองกัดดู โอ้ยนั่นปะ ออกไม่ใช่ตัวธรรมดา โอ้โห ออกกัดทีละ600นะทุกคน อ๋อโอเคโอเคพ่นมาอย่างนี้ พ่นคล้ายๆเองมันชื่อนะ โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้ยทุกคนไม่ได้ว่ะไม่ไหวว่ะ แป๊บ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 กูไม่ได้เวลไอ้เหี้ยดีใจเย็นเวลโอ้ย ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เวลไอ้สัตว์โอ้ยเหี้ย มาดิมาดิไอ้เวทมาดิไอ้สัตว์ มึงไฟไปล่ะไอ้เหี้ยนี่ แตกหมดฮะ ทุกคนผมว่ามันไฟพวกนี้ไม่ไหวว่ะ โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยนี่อย่าปัดกู มา ตีหนึ่งฮะตอนนี้ มาโอ้ย โอ้ยโอ้ยเชี่ยไม่ มองไม่เห็นนะประเด็นอะ เชิบ โอเคป่ะผมว่า คือล็อกเด็กมันล่อนไงแต่ว่ามังกรมันบินอะ ผมว่าถ้าเกิดเราบินแล้วน่าจะแบบสำรวจได้อาณาเขตดีกว่านะ นี่มังกรเดี๋ยวฮะ แต่ผมงงการพ่นมากเลยอะ เอ้ามันก็พ่นนี่ เชี่ยแรงว่ะ แรงนะแรงนะแรงนะ ลองดูนะ โอ้ เดี๋ยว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 โอ้ยทีเดียว2,000เลยโอ้ โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นไอ้มังกรมังกรอย่าบินไอ้เหี้ย เออขอหน่อย ชื่อมังกรแม่งบินหนีกูไอ้สัตว์ เดี๋ยวเก็บไว้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ๋อผมต้องลงพื้นนะดิ ผมต้องลงพื้นต้องมาไฟกับมัน นี่ไงโอ้โหทีเดียวทุกคนทีเดียว ทีเดียวเลยฮะ โอ้แล้วมันจะมีสถานะอันนี้ด้วย มันจะมีรังสีตัดหิวด้วยอ๋อโอ้ยโคตรดี ไอ้ดีจริงดีจริงมังกรไอ้เหี้ย เออเฟี้ยวเฟี้ยวแหลมแหลมฮะแหลมแหลมแหลมดีเลยดีเลย แม่งร้อนเลยด้วยเว้ย โอเคมา ผมว่าสำรวจง่ายขึ้นเยอะเขตนี้ คือแบบเนี้ยมันเป็นแบบที่เขาห้ามบินนะทุกคนเออเพราะงั้นในการที่เรามีตัวบินเนี่ยมันเลยรู้สึกว่าเราแบบดูโกงอ่ะเออว่าดูโกงกันแล้วกัน ริปเปอร์ก็ ขอตัวอัลฟาขอตัวอัลฟาขอตัวอัลฟา อ๋อแต่มังกรมีข้อเสียเรื่อง stamina ฮะ โอเคกัดแรงไหมอ่ะ โอ้ยไอ้เหี้ยบินไม่ขึ้น โอ้ยกัดนี่เออโอเค อ๋อแล้วก็เรามีปัญหาเรื่อง stamina แล้วก็โดนไอ้กดนี่มันยิงฮะคือถ้าเราโดนมันยิงเมือกใส่นี่คือเราจะบินไม่ออกโอเคโอเคผมขอลองกัดเลยดิโอกาสเท่าไหร่อ่ะ โอกาสเท่าไหร่ทุกคน โอกาสไม่เข้าเลยวะ อ้าว เอามาดิ อ๋อไอ้เหี้ยมันไม่โดนไฟมันไม่โดนวะ ช่างแม่งดิไปแล้ว ว่าเราบินตลอดไปได้ฮะลองพื้นบ้าง มีไหมอ่ะ มีซีเกอร์ว่ะ ไปแล้วเหี้ย ไปแล้วใครจะอยู่อ่ะ ไอ้เฮีย อยู่ไปมันก็เซ็ตจอกกูดิ เฟรดิเปอร์คิง อ่ะมา เฮ้ยนี่อัลฟาไม่ใช่เฮียตอนดา โอ้โหกัดโคตรเบาทุกคน กัดเบาชิบหายเลยกู เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น โอ้โหนี่ไงเฮีย โอ้โห ไอ้เฮียคือ skill กัดแม่งค่อนข้างเบานะไอ้เฮียอย่าให้พ่นอ่ะมันพ่นแรงมากอะแรงแรงชิบหายเลยอ่ะ เฮ้ยมึงแรงกันเปล่าวะ ไอ้เหี้ยมันแรงจนโกงเลยอ่ะ ดูโอ้เฮียไม่โดนผิด นี่อ่ะ ไอ้เหี้ย คือมันแรงอ่ะอะไรแต่มันโกงอ่ะทุกคน โอเคเหี้ยแม่งเอ้ย โอเคทุกคนคือผมมาลองวิ่งหาแล้วฮะแล้วแบบวิ่งหานานมากฮะทุกคนแล้วมันก็ไม่เกิดมาสักทีนะฮะนี่ผมหามาครบแล้วนะทุกคนก็คือทั้ง3โซนนะซึ่งมันไม่มีเกิดเลยเว้ยเพราะงั้นเนี่ย แล้วผมก็นึกขึ้นมาได้นะครับว่าไอ้เจ้า mod No Untamed เนี่ยมันยังมี Alpha Reaper Queen ด้วยนี่หว่าคือตัวของ Official เนี่ยมันจะคือ Alpha Reaper King นะฮะส่วนตัวของ No Untamed เนี่ยจะเป็น Alpha Version ของ Reaper Queen นะฮะซึ่งจะโหดแบบโหดเหี้ยๆเลยฮะเพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยว่าอ่ะมา ไหนๆเราไม่ได้จัดศึกมันท้ายคลิปมานานแล้วงั้นเดี๋ยวเราเตรียมกองทัพมาจัดศึกเลยแล้วกันนะทุกคนมาไหนๆเราไม่จัดศึกนานแล้วเรามากันหน่อยฮะเดี๋ยวเอาพอดีเว้ย ไหนใครโอเคไม่มีฮะ ตั้งมันนะฮะมาก็จะเสกมาคู่นะทุกคนก็จะเป็น Alpha Reaper King แล้วก็ Alpha Reaper Queen นะฮะ โอเคนี่ตัวธรรมดาอยู่ฮะ สู้เลยน้อง มาเอาเลยเดี๋ยวทุกคนกองทัพก็ตามไปนะแต่ตัวทัพเต็มทัพมาแล้วครับนี่ครับ Alpha Reaper Queen ใส่เลย แต่อีกตัวอยู่ไหนไม่รู้ ช่างมันโอ้โหมาโอเคตัวนี้ตัวนี้ป่ะ นี่ป่ะใช่ฮะ Alpha Surface Reaper King ฮะ มาให้ทุกคนศึกมันนะมาเลยน้อง เอาดิ บอกเลยมันที่หายเลยช็อตเนี้ยมาโอ้แต่ไม่มีนี่ว่ะ มันโดนเนี่ย โอเคโอ้ยเลือดเริ่มเลือดลงไงเนี่ยไม่ใช่ไม่ลงนะเลือดลงนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเชื่อต้องแยกจัดการรู้หรือเปล่าวะเนี่ย ลุมเทียตัวฮะ โอ้ยมันกัดแรงก็ได้เลยว่ะ โอเคใครไม่ไหวเราจะเก็บนะ ใครไม่ไหวเก็บนะทุกคน โอเคผมจะพยายามไม่คลิกซ้ายแล้วกันนะ ทุกคนจะได้เห็นเป็น ภาพปกติทุกคนจะได้ไม่เห็นเป็นแบบว่าเป็นสีแบบว่าตัวคลิปนะ โอเคโอ้โหมันถึกใช้เล่นเหมือนกันว่ะ มา โอเคเราเอาตัวนี้ก่อนไหมอะ เอาตัวยิงก่อนนะ โอ้ย อุ้ย เฮ้ยตัวควีนมันดุทุกคนตัวควีนมันดุมาก เลยมันหยิบกูดุแล้วเอาเรสหมดกันนะ มาเลยน้องโอ้โหยังปีกฟิวเลยเว้ย มาไอ้น้องโอ้โหโคตรมันไอ้เหี้ยเฮ้ยกูออกมาไอ้เหี้ยไป เฮ้ย โอเคมันต้องกลับมาสู้ เดี๋ยววิ่งใส่ตัวไหนดีวะเนี่ย แป๊บทุกคนนี่ขนาดอ่านอัพเต็มเนี่ยโอ้ยเชี่ย stamina หมดว่ะแป๊บเดี๋ยว โอ้นี่ได้ไหมอ่ะอันนี้นี่โอ้ยไม่ได้ เฮ้ย โอเค ได้ช่วยได้นะเอาขวานช่วยตีแล้วกัน โอเค การเตรียมตัวแล้วกันนะ เฮ้ยผิดไปก่อนดิ ตายไฟอะไรกันไอ้เหี้ย โอ้ยเอาตรงนี้ เดี๋ยวทุกคนต้องคลิกขวาสำหรับพ่นไฟนะ แต่ผมจะหายติดเลือดออกนะ แล้วทุกคนไอ้ตัวนี้ใกล้ตายแล้วฮะไอ้ตัว Alpha Serpent King ใกล้ตายแล้วฮะ ตัวผู้ใกล้ตายแล้วทุกคนแต่ตัวเมียนะ ตัวเมียนี่เลือด400,000นะครับโอ้ยเหี้ยตัวนี้แม่ง170,000โอเคตายหนึ่งตัวครับ สวย แตกหนึ่งฮะ เดี๋ยวมาตัวที่สองเลยมา โอ้ยเชี่ยกูลืมไป พ่นไฟไปดิ โอ้ยจะตายทุกคนจะตาย ไม่หมายถึงตัวคนจะตาย แป๊บ เฮ้ยอะไรอีกอะโอ้โหโกเลมเดี๋ยวมึงมีด้วยเหรอ ที่มึงไม่เคยเจอวะมึงมาไงไวะไอ้สัตว์ แป๊บ แล้วทุกคนมันจะมีตัวใกล้ตายแล้วเอเมล่าใช่ป่ะเอเมล่าจะตายแล้ว ไหวป่ะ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  เดี๋ยวโอ้ยจะตาย แป๊บตายว่ะ ตายจริงเนี่ย เดี๋ยว มันหยุดปล่อยใช่ไหม มันหยุดปล่อยไอ้ แล้วใช่ไหม เด็กเหมือนหยุดปล่อยแล้วนะฮะ เอเมล่าจะตายปะนะเหมือนเอเมล่ากูจะตายนะ ความจริงเอเมล่าตายไม่เป็นไรฮะ เอเมล่ากูมีเพียบเลย โอ้ย ไอ้เหี้ยแม่ง ชิบแม่งเอ้ยไอ้สัตว์ใหญ่นี่กูดิ เอเมล่าเหลือ8,000นะ พยายาม save ตัวก่อนนะทุกคนอย่าพยายามอย่าให้มีตัวตายเยอะนะเพราะว่านี่มันเพิ่งต้นซีรีส์เองถ้าเกิดมีตัวตายเยอะมันจะแบบ ถือว่ามันจะเปิดมานี่แบบว่าดูฮวงจุ้ยไม่ค่อยดีนะฮะ ไฟมาอะไรกันไปย้อมแบบนี้ด้วยเพิงโลกันไอสัตว์ตายซะมึงไอ้เหี้ย โอ้ตายยากว่ะ อุ้ยใช้เล่นนะเนี่ย เฮ้ยจะตายด้วยว่ะเดี๋ยวท่านี้ปิดชัก อันนี้ซึกโอเค ตายฮะ โอเคทุกคนสภาพแต่ตัวเรานี่ก็ใกล้ตายกันที่ผายเลยฮะโอ้เชียเอ้ย ไอ้พวกเชียนี่มึงอะไรกับกูอีกอ่ะตายไปซะมึง โอเคมาให้กูรีวิวของก่อนฮะ ก็จะได้เป็นตัวกระดูกของ Alpha Reaper มา4อันนะฮะก็จะ drop จากตัว King 1อันแล้วก็ตัว Queen ให้มา3อันนะแล้วตัว Queen จะแถมอันนี้มาด้วยนะครับก็คือ Alpha Reaper Pheromone Gland นะครับมันจะเป็นอันที่ช่วยให้เราสามารถได้ตัว Reaper Queen ได้ง่ายขึ้นครับมันบอกว่าถ้าเกิดเราโดน Reaper ฝังตัวอ่อนอยู่เนี่ยให้เรากดใช้ปุ๊บมันจะออกมาเป็น Queen ทันทีเลยครับเป็นอะไรที่โคตรดีนะทุกคนเราได้ไม่ต้องไปไล่ปั๊มนะถือว่าได้ดีมากนะเพราะว่าการปั๊ม Reaper ไปที่ค่อนข้างจะลำบากแล้วก็วุ่นวายมากๆเลยนะได้มาก็ถือว่าดีนะครับมันจะได้แบบว่าตัว Queen ทันทีนะ ไปเทพถือว่าคุ้มค่ากับการฆ่ามันนะแต่อย่างที่บอกไปคือการล่ามันก็ยากด้วยอะเพราะแม่งมันเป็นบอสที่ค่อนข้างจะโหดมากๆเลยทุกคนก็ถือว่าเป็น mini boss หนึ่งตัวของซีรีส์นี้นะครับทุกคนโหดใช้ได้เลยแต่ก็ให้ของที่คุ้มค่านะฮะ โอเคครับผมสำหรับ part นี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของใครนะรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ motherfucker